สวัสดีครับพี่น้องหากินแบบบ้านๆครับผม วันนี้พาพี่น้องมาเข้าป่า ไผ่ป่าหน่อไม้นะครับผม วันนี้พาพี่น้องมาหาหน่อไม้นะครับผม หาหน่อไม้ไปไว้ต้มกินกับป่นกับแจ่วนะครับผม นี่นะครับผมวันนี้พาเข้าป่ากอไผ่น้ำนะครับผม เป็นวิธีบ้านๆอีกอย่างหนึ่งนะครับผม นี่มาหา แนวไปไว้ต้มกินกับป่นกับแจ่วสั่นละครับผม คิดอยากต้มหน่อไม้แล้วนะครับผม คิดอยากกับเข้าป่าหน่อไม้ครับผม ไปครับผมไปหา นำกันครับผมว่าสิได้หน่อบ่ครับผม มีคนหาเอาเบิดก่อนไปเบิ่งนำกันครับ ลุยกันครับ มี หน่อยเฉือนเอาเลย โอ้ย หน่ออ้วนท้วนสมบูรณ์อยู่พี่น้อง มาแล้วครับหนึ่งหน่อ เข้าป่าไผ่นี่ เขาเอิ้น บาดเบิดแล้วพี่น้อง น้ำไหล เป็นไผ่น้ำนะครับ สวยครับ นี่ พี่น้อง น้ำกัว นี่ ตั้งขึ้นอยู่นี่ ตั้งงานอยู่นี่ เหมือนจะมีอีกด้วยพี่น้อง นี่ โอ้ คือมุดเข้ามาในเรื่อยๆพี่น้อง นี่พี่น้อง เอาไป พี่น้องมุดไป <laughs> พามุด โอ้ย พี่น้อง มุดเข้าไป ไปต้ม โอ้ นี่ครับผม กำลังต้มๆเลย เบิ่งครับผม เบิ่งน้ำ ก็ดีแต่ไหน นี่กำลังขึ้นมาพี่น้อง นี่อีกหนึ่งหน่อนะครับ นี่ครับผม จัดไปอีกหนึ่งครับ <laughs> พี่น้อง น้ำเซลดตัวนี่ ก่อนนั้นผมมาสิดเบ็ดมันยังตั้งผีอยู่ เพียงว่าลดลง ห้อยคนมาเอาอยู่เด้อพี่น้อง เดี๋ยว เอาหักออกก่อน น้ำ โอ้ย มาเลย ไอ้ นี่นะพี่น้อง นี่ เฮ้ย ฝนตกมันก็ขึ้นดีเลยพี่น้อง หน่อไม้ มีดน้อยเฮาหักแล้ว โอ้โห มีข้างในอีก ข้างในอีกหน่อหนึ่งพี่น้อง ปุ่น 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 นี่ปุ่นอีกหน่อหนึ่ง ไปยังไงล่ะ โอ้ย มุดมาจนได้ ส่งตึงจิบหายเลยพี่น้อง ส่งตึงจิบหายเลย โอ้ พี่น้อง <laughs> เอาได้พอต้มแล้วพี่น้องเอ้ย ทั้งหนามทั้งยุงนะครับผม ก็พอได้อยู่ได้กินนะครับผม ป่าไผ่มันหลาย หาซ้ำสิอยากสิอยู่สิกินนี่ครับ หน่อไม้นี่ พอได้อยู่ครับ คนก็มาหาเรื่อยๆอยู่ครับพี่น้อง เดี๋ยวผมสิให้เบิ่งอันนี้พี่น้องเด้อ นี่พี่น้องเบิ่งอันนี้ นี่คือเห็ด เห็ดไข่นะครับผม เห็ดตะไคร้ เห็ดผู้ใดนี่แหละครับพี่น้อง เบิ่ง มีอยู่ดอกเดียว มีหมู่บ่ล่ะ ดอกก็น้อยหน่อยเด้ ป่นนี่สุดยอดเด้พี่น้อง เนี่ยผมสิปกไว้นี่นะ ค่ะ คนเห็นก็คนเอาก่อน <laughs> เดี๋ยวเขาปกไว้นี่ นี่ครับผม ปกไปแบบนี้แหละ ให้มันใหญ่ซะก่อนพี่น้อง นี่คือผลงานหน่อไม้เรานะพี่น้องนะ นี่ครับผม พอต้มแล้ว พอแล้วครับ ซ้ำสิอยู่สิกิน <laughs> มื้อนี้มาเป็นทหารพรานนะพี่น้องในป่า นี่ ได้ต้มแล้ว พอแล้วพี่น้อง บ่เอาหลายดอก <laughs> เอาพออยู่พอกิน เอาไปหลายมันก็บ่แซ่บนะพี่น้อง อยากก็จั่งมาหากิน ก็นี่แหละครับผม เป็นวิถีแบบบ้านๆอีกอย่างหนึ่งนะครับผม เอามาฝากพี่ฝากน้องนะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจหากินแบบบ้านๆ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันครับ มื้อนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ